MUT สิบแปด Polfah Punika Kulsoontornrut ในชุดเมขลาล่อแก้ว ออกแบบโดยคุณอันวุฒิชัยแก้วล่า จากห้องเสื้ออันคุนิยะ แรงบันดาลใจมาจากชื่อของพรฟ้า พรจากฟ้าจึงเกิดมาเป็นชุดเมขลาล่อแก้ว ที่อยู่บนฟ้า ใช้เทคนิคตัดตัดเย็บปักสะดึงแบบไทย ลงบนตาข่ายสีเทา ตัวเรือนเครื่องประดับใช้เกี้ยวยอดสีเทาเงินและความใสของหยดน้ำ เสมือนสายฝนแผ่สว่างเรืองรอง เป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพ
MUT สิบแปด Polfah Punika กุลสุนทรรัตน์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร หนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม MUT สิบแปด Polfah Punika กุลสุนทรรัตน์ Everyone is unique for a reason. We all have our own paths to live life to your fullest potential. You have to be true to yourself. And this is me, Polfah.